ครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง NANO X2 ครับผมแล้ววันนี้ก็จะพามาสอนโหลด GTA SAN Online บนมือถือเซิร์ฟ Daifuku City นะผมตอนนี้เราก็มารีวิวเซิร์ฟนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะผู้ชม ตอนนี้เราสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้รับของขวัญตรงไหนก็วิ่งมาตรงรับตรงนี้ผมแล้วก็กด M มารับไปเลยผม แต่ว่าผมรับไปแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอะไร อะไรวะเพื่อรู้อ๋อคำสั่งพื้นฐานของเซิร์ฟเวอร์ผมเดี๋ยวเรากด H ทับพิมพ์ตามได้ดูเลยผม ที่ติดขัดๆนะครับ นี่ผมเราก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนแล้วผมก็สามารถดูได้ตามนั้นเลยนะผู้ชม ด้านล่างมันก็จะเป็นตู้ ATM นะผู้ชม เราทับ ATM มาดูไป ทับไปเลย ATM นี่ผม ก็จะมียอดเงินในปัจจุบันกี่บาทก็เขาก็จะบอกตอนนี้เรามี0 บาทนะเราจะถอนเงินฝากเงินโอนเงินก็ดูได้ตามนี้เลยผู้ชม นี่ก็จะเป็นกด M มาเช่ารถนะผู้ชมแล้วเรากด M มาเช่ารถดีกว่าว่าจะเป็นรถอะไรก็จะเป็นจักรยานนะผู้ชม นี่ผมสตาร์ทหรือเปล่าใช่ปะ อ๋อใช่ผมมันก็จะเป็นสตาร์ทจักรยานยังต้องสตาร์ทนะครับน้องๆก็ดูเอาดิโคตรเท่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นร้านค้านะ ทับ BUY ไปเลยผู้ชม ก็จะมีมาม่าน้ำส้มโทรศัพท์หนังน้ำมันเลือดตัดไม้แล้วก็สบู่ตามนกแก้วนะเดี๋ยวเราซื้อสบู่ไว้ไปอาบน้ำแล้วกันผู้ชม เพื่อเราจะไปอาบน้ำท่านผู้ชมดูนะ นี่ลามกอนาจาร <laughs> นี่ก็กด M มาดูคำแนะนำของเซิร์ฟเวอร์นะก็สามารถกด M ก็เขาก็จะบอกตามนี้ผู้ชมสามารถซื้อรถยีปได้ที่ร้านค้าทับ GPS ผมก็สามารถดูตามนี้ตามผม เราทับ GPS ก็ได้ว่าจะมีนะผมทับ GPS ก่อนเลย ก็จะบอกสถานที่จุดอาชีพตลาดกลางเมืองจุด process รวมแล้วก็จุดสกัดหินกาลาดร้านค้ารถแล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าจุดพาวรถแล้วก็อะไรไม่รู้อะแล้วก็คาสิโนแล้วก็จุดทำงานดำแล้วก็หอคอยแล้วก็สถานที่อาบน้ำนะผู้ชมไปแล้วก็จะเป็นจุดดูอาชีพนะจุดดูอาชีพก็จะอยู่ตรง นี้นะผู้ชมใกล้ๆตรงนี้นะผู้ชมไปแล้วเรามาดูเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างกดไว้ไปเลย แล้วก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของครับผมกระเป๋าเก็บของก็จะมีมือถือข้าวโพดหินเกลือเหรียญตีแตกผมเคยตีวุฒนะผมเหรียญตีแตกตีวุฒแตก2ชิ้นนะผู้ชมนี่ผมก็เคยทำมารีวิวตัวนี้นะผู้ชมก็จะมีประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นนามบัตรตัวละครของเรานะแล้วก็จะเป็นนี่ก็จะขึ้นอย่างนี้ผมนาโน เบอร์โทรศัพท์อันนี้ก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือนะครับน้องๆนี่ก็จะเป็นการนอนและการอาบน้ำนอนหลับ อ๋อนอนหลับสามารถนอนได้เลยนะผู้ชมเราก็สามารถกดนอนได้เลยนะตอนนี้เราก็กำลังทำการนอนอยู่นะผมเราตัดคลิปไปตอนที่เรานอนเสร็จผมมันขึ้นช้ามากๆผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมที่นอนนานมากๆนะผู้ชมนอนก็น่าจะเต็มร้อยไปอีกนานเลยผู้ชมดูดิ นี่ผมตอนนี้ก็นอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลอดมันก็จะเป็นสีเหลืองนะผู้ชมมาแล้วเราไปรีวิวต่อเลยผู้ชมเข้าเดี๋ยวนะการนอนใช่ปะ ผมแล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำผมแล้วก็กดอาบน้ำเลยต้องไปอ๋อเราต้องไปตรง GPS ท่านผมเราถึงสามารถอาบน้ำได้นะผู้ชม นี่ก็จะเป็นของ donate ของ donate ก็จะมีกาชาปอง donate VIP กระเป๋าเก็บของไอเทมพิเศษของแต่งตัวรถ donate แลกเงินเขียวแล้วก็แฟชั่น donate แฟชั่น donate ก็จะมีหมัดไฟนะผม50 point เองถูกๆเลยผู้ชม นี่ก็จะเป็นท่าทางท่าทางก็จะมียกเลิกท่าทางท่าทางยอดฮิตท่าทางนั่งท่าทางเต้นแล้วก็ท่าทางเพิ่มเติมก็สามารถกดมาใช้กันได้เยอะแยะนะผม นี่ก็คืออะไรน่าจะเป็น takedown วะผมไม่รู้อ่ะผมไปกดดีกว่าไม่เสี่ยง แล้วก็เป็นช่องทางการติดต่อเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนก็คือ Discord นั่นเองนะผู้ชมนี่ก็เก็บอาวุธในมือนะแต่เราไม่มีอาวุธเลยสักชิ้นนะผู้ชมป่ะแล้วเราไปดู งานของเขาดีกว่าว่าจะมีจุดสถานที่อะไรต่างๆของงานอะไรบ้างผมไปเดี๋ยวเราอันดับแรกเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะผู้ชม นี่เราก็ mark เลยนะ นี่ผมเป็นแอดมินนะผมสามารถ mark มาได้ไวนะผู้ชมแล้วก็กด N เพื่อดูอาชีพก่อนว่าเราจะไปทำอาชีพอะไรงานเก็บมะเขือเทศงานขุดเหมืองงานฆ่าวัวงานตัดไม้ขุดแร่ ฟ้าแปดแร่แดงแล้วงานเก็บพริกขี้ฟ้างานเก็บฟักทองก็งานเก็บข้าวนะแล้วผมจะพาไปทำงานเก็บมะเขือเทศนะผู้ชมนี่มันก็จะ mark ในจุด GPS ให้ตรงนี้เราไม่สามารถทับ GPS ได้นะเราต้องมาตรงจุดนะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ผู้ชมไปแล้วเราไปเจอที่จุดทำงานจุดเก็บมะเขือเทศกันเลยแล้วกันไปครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานเก็บมะเขือเทศแต่ไม่เจอมะเขือเทศนะผู้ชมเจอเป็นฟักทองแทนนะครับท่านผู้ชมเห็นปะ นี่ฟักทองก็จะอยู่ตรงใกล้ๆเก็บงานมะเขือเทศนะแต่เราไม่เห็นจุดมะเขือเทศเท่านั้นเองแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยผมกด N เพื่อเก็บฟักทองแทนเลยแล้วกันตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บฟักทองอยู่นะมันก็จะเป็นระบบการเก็บฟักทองก็เหมือน FiveM เลยนะครับน้องๆดูดิก็จะมีเสียมก้อนขุดงัดด้วยนะผู้ชมนี่ ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ ฟักทองหนึ่งลูกผมเรากดเราไม่สามารถทำลูกเดิมๆได้ตามผมก็จะมีเวลา cooldown ของมันนะครับเราก็วิ่งไปทำต้นอื่นนะผมแล้วก็วิ่งมาทำลูกอื่นแทนละกันท่านผู้ชมดูดิ ตอนนี้เราก็สามารถทำแล้วก็สามารถนำไปขายที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับน้องๆนี่ตอนนี้เราก็ได้มา2ลูกเป็นที่เรียบร้อยผมแล้วระบบทำงานการเก็บฟักทองของเขาคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับสถานที่ทำงานฆ่าวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แล้วเราก็กด N เพื่อเริ่มทำงานเลี้ยงวัวแล้วผมนี่ตอนนี้เริ่มต้นทำงานนะผมแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้นะเอามีดนะผู้ชมนี่กด N เลยนะครับแต่ผมลง mod เป็นอะไรก็ไม่รู้ชมโคตรเทพเป็นมือปีศาจนะน้องๆไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงวัวนะผู้ชมนี่แล้วเราก็กดคลิกข้ามเลยนะอุ้ยโอ้โหมันหนีเราวะผู้ชม อะไรนะกด N เพื่อดูศพกดอ๋อกด N เพื่อแล่เนื้อวัว แต่เราต้องไปฆ่าวัวก่อนนะน้องๆฆ่ามันโอ้โหมันวิ่งเร็วจังวะ อุ้ยท่านผู้ชมมันวิ่งเร็วเลยอะดูดิโกงกันไปเป่าวัวไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ยมันวิ่งเร็วขนาดนี้อุ้ย เฮ้ยดูมันวิ่งนะผู้ชมวิ่งเร็วเกินเฮ้ยวิ่งหนีวะ ปึ๊บโอ้ย ฆ่าไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมดีอะวัวแม่งเร็วเกิน โอ้ยมันเร็วเกินอ่ะ โอ้ยโอ้ยจะฆ่าได้ไหมนะโอ้ยแม่งก็หน่วงๆหน่อยนะท่านผู้ชมโอ้ย วัวมันไม่ตายท่านผู้ชม โอ้ยวัวแม่งแรงเกิน ต่อยมัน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  ต่อยมันโอ้ยไม่ตายสักทีวะเชี่ยกูรอนอนแล้วสัตว์ เฮ็ดไม่สัตว์นรก โอ้ยท่านผู้ชมฆ่าไม่ได้เลยอ่ะมันเร็วเกินอ่ะ ต้องเอาได้สักตัวเหรอวะวันเนี้ยเชี่ย ไม่ได้สักตัว ไม่ได้สักตัวไม่ได้สักตัวไม่ได้สักตัว โอ้ยไม่ตายเลยท่านผู้ชมดูดิโยมฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยมันก็ไม่ตายสักทีท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ยผมจะฆ่าได้ไหมวันเนี้ยโอ้ยไอ้วัวเวน โอ้ยไม่ได้เลยวะ อีเวนเอ้ยฆ่าไงเนี่ย จะฆ่าได้ไหมวะ โอ้ย ผมดูแต่ผมน่าจะฆ่าวัวไม่ได้ผมดูดิแม่งมันหนีผมอย่างเดียวเลยอะวัวเต็มไปหมดฆ่าวัวแล้วไม่มีใครมาทำงานนี้เลยท่านผู้ชมดูดิมันยากอย่างนี้นี่เอง ไม่ได้ท่านผู้ชมไปโอเคท่านผู้ชมผมยอมแพ้ว่ะโอ้ฆ่าไม่ได้เลยผม ถ้ามาสมมติถ้าใครที่ฆ่าวัวได้นะครับท่านผู้ชมเราก็สามารถ มาแลนำมาแล่ตรงแล่เนื้อวัวได้ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมแต่ผมฆ่าไม่ได้มันหนีผมอย่างเดียวเลยอ่ะแม่งเร็วเกินนะท่านผู้ชมดูดิแต่มีปรับคุณผู้ชมนี่เราก็วิ่งมาตรงนี้ผมแล้วเราก็กด N เพื่อออกจากงานนะ เนี่ย อ๋อเราต้องไปคืนมีดก่อนเปล่าถึงสถานที่ทำงานเก็บพริกชี้ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราไปทำงานเก็บฟักทองกับงานฆ่าวัวมาฆ่าวัวไม่ได้สักตัววิ่งเร็วเกินท่านผู้ชมเราก็มาทำงานอย่างนี้แล้วกันแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บพริกชี้ฟ้าได้ผมเราก็สามารถเราก็มาทำงานง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมอย่าไปหาสรรหาทำเลยนะผมไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังทำงานเก็บพริกชี้ฟ้าอยู่นะผมแล้วก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเราก็ได้พริกชี้ฟ้ามา1ชิ้นผมเราไม่สามารถทำต้นเดิมได้เราต้องไปทำต้นนี้นะ เพราะทำหนึ่งต้นมันจะมีเวลาการ cooldown นะผู้ชมดูทางซ้ายมือบนท่านผู้ชมถ้าไม่มีใครพิมพ์ทวิตมันก็จะไม่มีข้อความเลยเหมือน FiveM นะผู้ชมก็จะดีมากๆเลยนะครับน้องๆผมชอบนะ <coughs> แบบตอนนี้ก็ได้พริกชี้ฟ้ามา2อันผมแล้วก็เก็บเรื่อยๆเลยผมแล้วก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับผมแท็กดาวของเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะผู้ชมดูดิผมชอบอะเซิร์ฟนี้ระบบดีมากๆผู้ชมนี่ระบบการเก็บพริกชี้ฟ้าของเขาก็ประมาณนี้ผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปหารีวิวตลาดที่เราไปของเขาดูว่าจะมีอะไรกันบ้างครับผมไปที่เรียบร้อยผมนี่หน้า สถานที่อาบน้ำก็จะมีร้านค้าขายด้วยผม ร้านค้าก็จะมีแบบพวกมาม่าน้ำส้มโทรศัพท์ถังน้ำมันเลือดไม้สบู่นกแก้วถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็รีบมาซื้อนะผู้ชมนี่แล้วเราก็ก่อนเราจะซื้อสบู่นกแก้วแล้วก็มาเข้าห้องน้ำก่อนอันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะนี่จะเป็นห้องน้ำชายแล้วเราก็กดเพื่อ อาบน้ำได้ด้วยผม นี่ผม <laughs> ดูดีมีการถอดเสื้อผ้าทำจะดูท่าทางในการอาบน้ำของเขาดูชมเต้นอย่างนี้เลยน้องๆดูดิโคตรเท่ท่านผู้ชมดูดิ ถ้าไม่มีสบู่ตามนกแก้วไม่สามารถอาบน้ำได้นะครับน้องๆดูดิตอนนี้กำลังทำการอาบอยู่นะผู้ชมนี่อาบไวกว่าตอนนอนนี่ผู้ชมตอนนอนช้ามากๆท่านผู้ชมนี่ดูดิ ดูดิโคตรชอบโยโย่เจ้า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 โคตรเท่มันกำลังมันเลยผู้ชมดิ เท่จริงๆน้องๆตอนนี้ก็ได้60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผู้ชมไวพอสมควรแล้วผู้ชมก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเลยนะผู้ชมนี่สถานที่ตรงนี้นะก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆได้นะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้เชียวเชื่ออุ้ยหัวนมสีดำเหมือนทำพิษเลยไม่ชอบไม่ชอบ <laughs> หยอกหยอก ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่อ้าวทำไมเราได้ skin นี้เลยอะเฮ้ยได้ skin เฉยเลยน้องได้ skin เท่โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยน้องๆไปแล้วเราไปเจอที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับพอมาถึงสถานที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงใจกลางเมืองอย่างนี้ท่านผู้ชมไปแล้วเราก็หน้าโรงพยาบาลก็จะมีตู้ ATM 2ตู้ครับผมแล้วเราก็เข้ามาในโรงพยาบาลนะ ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรเอ่ยท่านผู้ชมก็ดูกันอ๋อห้องนี้ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นห้องตู้เซฟของหมอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะเป็นที่นอนเตียงนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กด M ว่านอนเตียงเลยท่านผู้ชม นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการนอนเตียงอยู่ผมเลือดเราไม่เต็มนะท่านผู้ชม ทางซ้ายมือเราที่เห็นข้างนอกอยู่ข้างนอกนั้นก็คือสถานที่เบิกรถแก๊งหรือว่าเบิกรถของหมอตำรวจนั่นเองนะผู้ชมแต่ตรงนี้บอกได้เฉพาะของหมอเท่านั้นนั่นเองนะผู้ชม นี่ตอนนี้ก็นอนเตียงใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชม เราก็ได้รับเลือดมา100แล้วก็เสียเงินเป็นจำนวน500 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่สำหรับใครที่อยากมาสร้างแก๊งฟรีเซิร์ฟนี้ก็มาได้ผมมา5คนฟรี1แก๊งนะครับน้องๆไปตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่จุด process ของทุกอย่างที่มันแบบพวกจุด process ร้านแรกก็จะเป็นจุดร้าน process กด N เพื่อแพ็คเปลือกข้าวนะครับท่านผู้ชมร้านที่2ก็กด process มะเขือเทศร้านที่3ก็จะเป็นร้าน process ฟักทองนะครับท่านผู้ชมร้านที่4ก็จะเป็นร้าน process อะไรเนี่ยพริกนะผมพริกชี้ฟ้าก็สามารถมา process ได้ตรงนี้เลยผมก็จะอยู่ใจกลางเมืองอย่างนี้เลยผมก็อยู่ใกล้ๆกับธนาคารเลยท่านผู้ชมนี่โอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ